โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ จัด GoPro 11 Black มานะครับ ซื้อ ปลายปี 2024 ก็จะมาทำรีวิว แล้วก็มา แนะนำสำหรับคนที่คิดจะซื้อกล้อง ถามว่าทำไมผมถึงเอา GoPro 11 ซึ่งมันตอนนี้ล่าสุดเวอร์ชั่นที่มันล่าสุดอ่ะมัน 13 แล้วใช่ไหม แล้วอย่างพวก Insta หรือ กล้อง Action Cam อะไรอ่ะมันก็ออกมาใหม่ๆ แต่ว่าตัวท็อปมันอ่ะ มันเกินหมื่นทั้งหมดไง มันหลักหมื่น 18,000 16,000เซ็ตของเขาก็เต็มเต็มเซ็ตก็บางทีก็ไป20,000นะครับ ผมก็ไปจัดตัวนี้มา เพราะว่าผมได้คูปองนะครับ อันนี้เป็นล็อตใหม่นะล็อตใหม่เขาจะไม่แถมกล่องแล้ว มันจะเป็นกล่องหุ้มซีลมาแบบนี้ ไม่มีกล่องเป็นแบบแข็งๆอ่ะ แล้วก็มาแกะกล่องกันดู เพราะว่าที่เอา 11 เนี่ย เพราะว่ามันมี GPS เว้ยเพื่อนมันมี GPS ซีลเขาก็จะเป็นซีลกระดาษแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าใครซื้อมาแล้วซีลไม่ได้เป็นแบบนี้ก็แสดงว่าของคุณถูกแกะแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้ด้านใต้ได้นะ คือแนะนำว่าวันที่ 25 เนี่ยของ Lazada เขาจะมีเป็น Payday เว้ย แล้วมันจะมีคูปองลด ผมได้มาประมาณ 8,000 บาท ไม่เกิน 8,000 นะ 8,000 มีทอนนะแกะกล่องมาก็ในนี้ก็จะเป็นแบบนี้ มีพวกสติกเกอร์ มีคู่มือ มีอะไรมากมาย คือเขาไม่มีกล่องที่เป็นแข็งๆสีดำมาแล้วนะครับ มีสายชาร์จ แล้วก็มีตัวติดหมวกกันน็อก มีแบตมาให้หนึ่งก้อนนะครับ เป็นแบต Enduro นะ แบตมันจะหมด ช้ากว่าไอ้พวก GoPro 9 GoPro 8 อะไรพวกนั้น ถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้นะครับ แล้วก็มีตัวยึดตัวนี้เป็นของ GoPro แท้ๆนะครับ ไปยึดกับหมวกกันน็อกหรือยึดกับอะไรก็ได้นะ แล้วก็มีตัวเดือยตรงนี้ไว้ล็อกกับกล้องนะครับ ประมาณนี้ กล้องเขาก็จะห่อเป็นอย่างเงี้ย สีขาวๆมาอย่างเงี้ย ติดเป็นกระดาษแบบนี้รักโลกอ่ะ ประมาณนั้น ไม่ได้เป็นพลาสติก แบบรุ่นที่ว่าก่อนๆแล้ว อันนี้เป็นล็อตใหม่นะ ไม่ใช่ล็อตเก่า ไม่ใช่ล็อตเก่าที่แบบว่าผลิตเมื่อ2ปีที่แล้ว เพราะว่ามันออกมานานแล้วถูกไหม เขาก็ผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะมันยังขายได้อยู่ คือไม่อยากไปเสียเงินแบบเกือบ20,000อ่ะ เพื่อไปเอา GoPro 13 ทั้งที่ GoPro 11 อ่ะ มันก็ฟังก์ชันค่อนข้างดีแล้ว อย่างผมถ่ายคอนเทนต์หรือว่าไปเที่ยวถ่าย vlog ถ่ายอะไรพวกเนี้ย มันก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับ ทำไมไม่เอา 10 เพราะว่า 10 มันมีปัญหาร้อนง่ายเนี่ย เราเก็บเงินเอา 11 ช่วงส่วนลดแล้วเราก็ต้องมาซื้อ พวก memory นะครับ ใครที่เล่น GoPro จะรู้ว่ามันไม่ได้จบแค่กล้อง มันต้องมี mem มีอุปกรณ์ accessory อย่างอื่น เดี๋ยวผมกดติดตามไว้ เดี๋ยวผมทำคลิปหน้าให้ดูว่ามันมีอะไรนะครับ ก็ถ้าจะใช้ที่เป็น memory อ่ะก็แนะนำเป็นของ SanDisk Extreme Pro จะไม่มีปัญหานะครับ อย่างตัวนี้ของผมก็ซื้อมา 128 กิก 600 กว่าบาทนะครับ พอเราได้มาเราก็ต้องมา activate กล้องนะ คือใส่เข้าไปแล้วก็รอจะต้องไปโหลดไอแอป Quik อะนะครับ เพื่อมาอัปเดตเฟิร์มแวร์ข้างในของ GoPro มันนะครับ เพราะว่าชิปตัวเนี้ยมันเป็นของเก่า มันยังไม่ได้อัปเดตอะไร คือระหว่างที่มันออกมา 2 ปีเนี่ยมันมีอาการอัปเดตอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกภาษาภาษาไทยไม่มีนะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จอก็ touch screen ลื่นไหลดี ไปโหลดแอป Quik มาแล้วก็เชื่อมต่อเปิด Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อกับกล้อง เราก็จะอัปเดตตัวกล้องได้แล้วก็ได้ใช้งานมัน ก็สามารถเปิด YouTube ดูได้เลยว่าเนี่ยแอปเนี้ย GoPro Quik นะครับ มันตัดต่อมันอะไรได้เยอะนะครับ ต้องมีแอปนี้นะ กับสมาร์ทโฟนของเราแล้วเราจะอัปเดตได้ แล้วก็เนี่ย ความละเอียดที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะใช้ประมาณ 4K นะครับ 60 fps นะครับเขามีให้เลือกหลายเลนส์ถ้ายังไงอยากให้ทำแนะนำการใช้กดติดตามไว้เดี๋ยวผมมาทำให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จากที่ใช้งานมาแต่ยังไม่ได้ใช้งานจริงจังนะ คือเอามาลองติดหมวกกันน็อกดู แต่ว่าถ้าถามว่ามันเหมาะกับการเอามาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรติดหมวกกันน็อกเพื่อถ่ายสถานการณ์อะไรไหมผมว่ามันไม่เหมาะ อันเนี้ยมันเหมาะกับมันเป็น activity อ่ะเป็น action cam อ่ะนะครับ กล้องที่ติดหมวกกันน็อกจริงๆอ่ะมันมีหลายยี่ห้อ ซึ่งมันราคาถูกกว่านี้ แต่ว่าคุณภาพไฟล์คุณภาพของภาพมันไม่ได้เท่า GoPro เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาติดหมวกกันน็อกมันผมว่าติดได้คือเราสามารถถ่ายได้แต่ว่ามันถ่ายได้ไม่นานแล้วมันก็จะร้อนไวใครที่ใช้ GoPro อยู่จะรู้ ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อติดหมวกกันน็อกแล้วบันทึกสถานการณ์ยาวๆยังขี่รถไปเที่ยวต่างจังหวัดจะบันทึกตลอดไม่เหมาะ แต่ถ้าบันทึกแล้วหยุดบันทึกแล้วหยุดอะไรแบบเนี้ยถ่ายเป็นคอนเทนต์เอาไว้ตัดคลิปลงนั่นนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยเหมาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็มีกล้องหน้า แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร horizon lock ก็คือเราจะหมุนกล้องยังไงก็แล้วแต่ภาพมันจะรักษาระดับน้ำให้ตรงอยู่เสมอ ส่วน GoPro 10 อ่ะมันมีเป็น horizon leveling นะครับ มันเอียงได้ 45 องศา ถ้าเกิน 45 องศาภาพมันก็จะเอียงแล้ว แต่ตัวเนี้ยก็เรียกง่ายๆว่ามันคือตัวจบสำหรับผมนะครับ ไม่ต้องเสียเงินถึงเกินหมื่นอ่ะ แค่ไม่ถึง 8,000 อ่ะ แล้วเอาเงินที่เหลือไปซื้อ accessory มัน ได้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นกล่องกันน้ำไม้ แบตก้อนเดียวผมบอกเลยนะ ใครคิดจะใช้ GoPro แล้วแบตก้อนเดียวนะ คุณไม่พอหรอก ไม่มีทางพอนะครับ ซื้อกล้องที่ไม่ได้จบแค่กล้องนะครับ ปุ่มเปิดปิดก็อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมมีคลิปที่ถ่ายลองถ่ายเล่นๆนะครับ ให้ดูด้วยว่าคุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพภาพเป็นยังไงนะครับ การใช้งานไม่ได้ยากอะไรเลย มันมี Quick Capture ด้วย ถ้าเราไปติดหมวกกันน็อกใช่ไหมสำหรับว่าเงี้ย เราสามารถกดปุ่มไอ้ตรงแดงๆเนี่ย กดปุ่มชัตเตอร์มันอะปุ๊บ แล้วมันจะบันทึกภาพเลย แต่เราจะ setting อะไรไม่ได้นะ กดปุ่มนี้แล้วปุ๊บ มันจะบันทึกภาพให้เลย เขาเรียกว่า Quick Capture นะครับ ปุ๊บ เนี่ยวิดีโอเดินแล้วนะครับ มันถูกบันทึกแล้ว สมมุติเราติดหมวกอยู่ใช่ไหมอ่ะ ขี่ไปสักประมาณ 2 นาที เราเลยจุดที่มันน่าจะ เก็บภาพแล้วเราก็กดชัตเตอร์อีกครั้งหนึ่งมันก็จะตัดการทำงาน อันนี้ก็คือการใช้งานที่แบบค่อนข้างที่จะถูกจริตของผมนะครับพอเรากดปุ๊บมันก็จะหยุดแล้วตัวกล้องก็จะดับไปเลยไม่ต้องมากดเปิดปิดให้มัน standby ให้มันแบบเครื่องร้อนอยู่ ใครที่ใช้ GoPro จะรู้ว่าร้อนไวแล้วก็บางทีก็ hang บางทีก็นะครับบางทีเราก็ ถ้าเราติดหมวกกันน็อกอยู่เงี้ยถ้ามันกล้องมัน hang เราก็ต้องมาถอดแบตออกใช่ไหม มันเป็นทุกรุ่น13ก็ยังเป็นอยู่นะครับใครที่ใช้ GoPro อ่ะ จะรู้ดี ง่ายๆแล้วก็ปุ่มนี้ตรงนี้นะอย่าไปแงะมันนะฝั่งที่มีเลข11ตรงเนี้ยมันคือรูระบายน้ำออกถ้าคุณไปแงะออกก็ประกันขาดนะครับจริงๆมันเนี่ยต้องมาเปิดด้านนี้เปิดฝาแบตนะครับ ถ้า hang ใช่ไหมถ้าสมมุติว่า hang ใช้งานร้อนๆแล้ว hang คุณก็ต้องเปิดฝาอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงแบตออก แล้วค่อยใส่ไปใหม่เนี่ยแบตสำรองของผมตัวเนี้ยซื้อมาของเทเลซิน มันไม่จบแค่กล้องนะครับถ้าใครที่คิดจะมีก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะก็คือเราสามารถเราแทนที่เราจะไปเล่น GoPro 13อ่ะหมื่นกว่า เซ็ตเต็มๆมันเขา 20,000 ฝ่า เราเนี่ยผมสั่งมา accessory มันไม่ได้จบแค่กล้องนะมันจะงอกนะครับมันจะมีอย่างอื่นมีที่ชาร์จแบตมีตัวยึดนั่นนู่นนี่มีไม้เซลฟี่มีเต็มไปหมดนะครับ เรามาซื้อ GoPro 11 ดีกว่า คุณภาพมันค่อนข้างโอเคมี GPS GoPro 12 ไม่มี GPS นะว่าเราเอาเงินที่ส่วนต่างไปซื้อ accessory นะครับไม่เกินหมื่นก็จะได้ครบและทุกอย่างเลย ก็ลองมาดูภาพที่ผมบันทึก อันนี้ บันทึกตอนขับรถนะครับแล้วก็เสียงบันทึกเสียงลองฟังเสียงนะมันจะมีเสียงลมหน่อยเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ไมค์เลยคือไมค์ built-in ติดกล้องเลยก็ประมาณนี้ครับ โอเค นี่ก็เป็นช่วงเวลากลางคืน หรือพูดง่ายๆว่าแสงน้อยนะครับ 4K 60 fps นะครับ ได้มุมมองได้ภาพประมาณนี้ ไฟ แมว ตรงนี้คือใต้ไฟ นอกบ้านนะครับ เป็นถนน เดี๋ยวไปที่มืดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นที่มืด มืดคือมืดเลยแต่มันปรับ ISO ได้นะแต่ผมไม่ได้ปรับผมเปิดออโต้ ไม่มีไฟ ตรงนี้ไม่มีไฟ
อยากได้ อยากได้ตัวที่มันเป็นต้นไม้ด้วยอ่ะที่มันเป็นดอกไม้ตูๆอ่ะที่ดีดานี่ เมื่อวานเห็นแล้วตุ๊กตามาถูกแล้วไม่รู้ว่าน้องใส่มาจริงแล้วพอมันได้อยู่
โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้วันที่ 25 Lazada Payday เก็บคูปองแล้วไปซื้อมันคุ้มมาก แล้วสามารถนำเงินส่วนต่าง ไปซื้อพวก accessory พวกนี้ได้ จริงๆ คนที่ซื้อ GoPro มันไม่ได้จบแค่ GoPro จริงๆ ใครที่ใช้อยู่ลองมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ ก็โอเควันนี้แหละประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันก็คุ้มน่าใช้แต่ว่ามันเป็นกล้อง activity action cam เราก็ต้องเลือกใช้ให้มันถูกวัตถุประสงค์นะครับ คุณภาพไฟล์ที่ได้ก็ถูกใจพอใจนะครับ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ